หมายรับสั่งที่ 13966 สำนักพระราชวัง 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายบุญมากรัฐพันธ์เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุชั่วคราววัดทุ่งสว่าง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2563 เวลา 15.00 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายบุญมากรัฐพันธ์เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวัง
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวรัตพันธ์
ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง